Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ มาเบิ่งเชฟเพิ่นเฮ็ด หอยทอดบ่ครับพ่อมื้อนี้
หอยทอดลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งแบบไร
ใส่ไม่ได้
ฮะลูกทุ่งแบบไร
ลูกทุ่งอีสานบ้านเฮานะ
ใส่ใส่ใส่ไม่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบไรเนี่ยครับมา
บ้านบ้านบ้าน หนึ่งก็คือ
พบกับผมครับปัจจัย
ใส่แป้งอเนกประสงค์
ปัจจัยกระทะใหม่
ครับ
แป้งแป้งพอใส่แป้งยัง
แป้งอเนกประสงค์
แป้งให้ผสมแบบไร
มันเป็นสูตรลับเฉพาะอะเนี่ย
ปะปะปะ
หนึ่งแป้งข้าวสองแป้งข้าวเจ้าสามแป้งกรอบ
อือฮึ
ใส่น้ำเย็นจัดลงไป
จัดเด้อ
จะใส่ น้ำปูนของยายเขียวอยู่บ้านไปอีก
<laughs> ว่าโนแมนแนวเนี่ยนะพี่
แต่ของยายอยู่บ้านนั่นล่ะเข้ามาแช่น้ำก็เอาน้ำใสๆมันใส่
อ๋อ
แล้วบางทีเขาก็แป้ง
นี่ป่ะ
ตีเรียบร้อยแล้วครับตีเรียบตีเรียบร้อยแล้ว ให้ความสืบทอดแล้วครับ
ใส่ไข่เยอะป่ะล่ะ
ใส่ไข่เดี๋ยวถอดลงไปจะถอดให้เบิ่งครับ
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ติดแก๊สติดแก๊ส
ก็ต้องเปิดหนังมัน
มักได้ใส่ได้ป่ะ
นั่นนั่นนั่นได้ได้ผมมันสีเยอะ นี่หอยหอยหอยอะไรเกี่ยว
หอยใหญ่ป่ะพ่อ
หอยกระโดดหอยกระโดดไปดุน
หอยวันไม่รุด
นั่นแหละทอดแล้วตอนนี้
ยองเลยครับยองเลย
นะครับเด้อ ไอ้มันจะเละแล้ว เอาลงไปเอาลงไปเอาลงไป เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวหนาไป เดี๋ยวหนาไปมันบ้าแสงดีกว่าพี่เดี๋ยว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  ลงไปลงไป ไม่ต้องใจเย็นใจเย็น
อากาศดีคือไม่นะ
อันนี้อันนี้
ทำไมเนี่ย ทำไมห้าเลยตัวนี้
โอ้ยทิบดังขนาดนั้น
ที่เราใส่ไข่ลงไปน้ำเลยครับ
อ๋อแบบนี้ป่ะ
ใส่ไข่ลงไป
สุดท้ายสุดมันหมดนี่
ลงไปลงไปไข่ตัวหนา
งามแบบ
เคลียร์ไข่ลงไปเคลียร์ลงไปเคลียร์ไข่ไปเคลียร์ไข่ไปไข่ตัวหนา
อ๋อ
เดี๋ยวไฟเบาๆหน่อย แต่จะป้องกันมากง่ายทุกงานเยอะ เคลียร์ไปเรื่อยเคลียร์ไปเรื่อยใจเย็น เคลียร์ไข่หน่อย เคลียร์ไข่หน่อยพี่น้อง ไข่น้ำมันนี่ก่อน
โอเค
โอ้สองอย่างมันใหม่ครับพี่น้องจะได้กับโบใหม่ ต้องไปเปิดไฟแห้ง
ไปแม่อุ้มไปเอาแม่บรีมาใส่ไม่สีอ่ะ
อ่าเที่ยวเลยครับเที่ยวแล้ว
เสร็จหรือยังคะหิวข้าวเขาค่ะ
มันเริ่มแห้งแล้วครับมันเริ่มแห้งแล้วครับนี่
เขา
น้ำมันใส่อีกน้อย มันจะได้ได้ลื่นดี อ้าว
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
เดี๋ยวนะครับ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 
เป็นตาแซ่บวะ
มันเริ่มงามแล้ว
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บคอมเมนต์มาด้วยครับ จังไรก็ขอ
ใครเริ่มใครเริ่มแห้งแล้วครับ
ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวคำน้อยมาโดยตลอดนะครับเนาะ อ่ะวันนี้มากินหอยทอดกันเด้อพี่น้องเด้อบิ๊กซี่อุบลครับ
เคลียร์ไปเรื่อย
มามามา ตัวตัวซอยมือกล่องว่าตัวซอยมือกล่อง
อ้าวตอนนี้ครับตอนนี้นะตื่นเต้นนะครับตอนนี้มึงนะครับเด้อ
หนึ่งสองปุ๊บ
ครับ
อ้าวใหม่จ้ะ
นี่คือหอยทอดนี่คือหอยทอดครับมันบ่ใหม่หรอก
เอาถอยครับใหม่ผมมีใหม่ครับ
หอยทอดมันต้องเป็นแนวนี้
โอ้ยแต่เจ็บเนาะ เดี๋ยวเราจะชิมกันเนาะ
ตอนลักษณะนี้หอยทอด
ไม่พอกระบาดด้วย
มาได้
มันติกรอบดี มันบ่ใหม่ยังไงบ่ใหม่
อันนี้มันหนาเนาะ
นะครับ
ตอนนั้นมันบางๆคือพิซซ่าเนาะ
อันนี้คือของกระบาดนี้
จัดการแบ่งออกครับประเด็นแบ่งออก อ่ากรอบดีปะยังนี่โอ้ยเป็นตัวแสบไปเลย
บ่ต้องดังเลยพ่อ
จัดการแบ่งเครื่องครับนี่ นี่คือหอยทอด
อืม
เอาแบ่งแบ่งแบ่งนี่ครับแบ่งหนึ่งครับแบ่งอีกแบ่งอีก
หันมาแบงมันติดเป็นไข่เจียวเขาบอก
แบ่งอีกครับแบ่งอีกนี่ แบ่งอีกแบ่งอีก
เครื่องทั้งแตก
ขยาวจะน้อยเดี๋ยวมันติดติด แบ่งอีกครับนี่ อ่าร่อนไปเรื่อยๆเพื่อนโอ้ยกำลังงามโอ้ยกรอบดีครับนี่จ้าเบิ้งครับเบิ้ง กรอบดีครับ
เป็นยังจับประโดด
ใส่น้ำมันอีกหน่อยครับ มันจะได้ร่อนมันจะได้กรอบมันจะได้ นุ่มมันจะได้แซ่บ
อืม
อ้าวเขย่าจะน้อย
อันนี้เป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน
เฮ้ย หอยทอดก็เป็นทุเรียน
อ่าครับกำลังเขียวเลยครับ
เอาตรงเป็นแบบ น้ำมา
อ้าว
ใกล้แล้วพ่อเนี่ย
อีกแค่ สามนาทีสี่นาที ให้มันกรอบๆก่อน
ตายแล้วเขียนฮัก
อ่าเคี่ยวครับเคี่ยวออก น้องแยกคือส่วนออกครับ
ภาพสวยเนาะ เปิดไฟ แจ่มเลย
อ่าแยกเลยครับแยกเลยครับแยกเลยครับเฮ้ยเปิดเปิดไฟนะโว้ยเปิดไฟหรอก
คือปะ
เบ้ยเบิดมือค่อยแห้ง
จนเลี้ยวเลี้ยวเลย
อุ้ยภาพงามเนาะ
อืม
พอเปิดไฟแล้ว
เย็บให้หน่อย เย็บไปครับมาห่อนนะครับนี่มาห่อนมาห่อน จะรอดไปเรื่อยๆ เครื่องทางยังบ่ได้ไฟไปอีก เดี๋ยวค่อยคืน ครับครับเปิดตัวนี้เห็นบ่ครับเหลืองนะครับตรงนี้ ไฟลง ครับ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 ลงมาแล้วนี่ ครับครับครับ
ก็มาหอมครับเทเด้บัดนี้
เกี่ยวกัน ครับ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 ทุกท่าน
เออพี่หมูไหม
มี
เอาหมูให้หน่อย
เออในกระบะไปก่อน
พี่น้องครับครับอีก สวัสดีครับ จับนั่นก็ได้มาก่อน
<laughs> ก็มือพองเลย
อ้าว แต่ใกล้น้อยท่าน อ่าไปเรื่อย กรอบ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 นะครับเริ่มกรอบแล้วครับ
โอเค ได้แล้วครับพี่น้องวันนี้
หาถั่วงอกก่อนไปเอาถั่วงอก
ผัดถั่วงอกเดี๋ยวผัดถั่วงอกครับพี่น้องจัดจานจัดจาน
ว่างไว้ที่เรา ไปพัดถั่วงอกคนไป
ครับครับคุณหมอ อ่าเอาไปเลย
โอ้หอยทอดนี่ต้องมีถั่วงอกครับบอกครับ
ครับตรงนี้แซ่บ
อ๋อ
ใส่น้ำมันหอยจะน้อย เจ้าจะน้อยพอให้ ตัวงอก ทุกนิดนึงอ่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคป่ะ
ดูเพื่อแล้ว เริ่มสีดำ เดี๋ยวเลย
ไป
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ว่างพอดีเออ ไปสวบ
ขอบคุณค่ะ ก่อนหน้าเชิญใหม่นะคะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง มาเดี๋ยว
ใส่ใส่ไฟใส่ไฟ
จะได้กินจะบ่ครับ หอยใหญ่ใหญ่ โอเคครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องทอดแล้วครับ กินน้ำกันครับไม่ได้ทอดหรอกพอเป็นคนทอด <laughs> หยุมโดดครับไม่ต้องใส่
ก็ เสียบกินน้ำเนี่ย เสียบเสียบเนาะ
อืม
อืม
มันเพื่อ
อืมอืม
อันคือเก่ามันไม่เปลี่ยน
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ ครับ
โอ้ยกรอบปานกลางมากรอบแม่เนาะ
อ่อน <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ
โอ้ยแต่กรอบแต่กรอบ
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมบัสเดชยัง บ๊ายบายขอบคุณครับ